สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าครับผม เล่มนี้ครับ พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มอินทรีย์สังวร ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ ก่อให้เกิดอนุสัยทั้งสาม ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักขุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรม สามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะ เป็นปัจจัย เพราะอาศัยจมูกด้วยกลิ่นทั้งหลายด้วยจึงเกิด ฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เพราะอาศัยลิ้นด้วยรสทั้งหลายด้วยจึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นแหละ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วยจึงเกิด กายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย เพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นแหละ ผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นมีสุขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะย่อม ตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ เขาย่อมเศร้าโศก ย่อมระทมใจ ย่อมคร่ำครวญ ย่อมตีอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมตามนอนวงเล็บเพิ่มความเคยชินให้แก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุข ถูกต้องอยู่ เขาย่อม ไม่รู้ตามความจริง ไม่รู้ตามเป็นจริง ซึ่งสมุทยะ วงเล็บเหตุเกิดของเวทนานั้น ซึ่งอัตถังคมะ วงเล็บความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้น ซึ่งอัสสาทะ วงเล็บรสอร่อยของเวทนานั้น ซึ่งอาทินวะ วงเล็บโทษของเวทนานั้น ซึ่งนิสรณะ วงเล็บอุบายออก อุบายเครื่องออกให้ พ้นไปของเวทนานั้น อนุสัยคือวิชาย่อมตามนอนวงเล็บเพิ่มความเคยชินให้แก่บุคคลนั้น บุคคลนั้นหนอ ยังละราคะนุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเทวนา ทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เขาจักทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรม วงเล็บ รู้เห็นได้เลย นี่ได้ นั่นข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ พุทธวจนะ สาธุ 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 วันนี้วันที่ห้าธันวาคม สองห้าหกแปด ครับผม